สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำเค้กโบราณนะคะอ่ะเป็นเค้กที่อยู่คู่กับเรามานานมากเนาะอ่ะนี่นะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนบีบลายสักสามบีบนะคะสามลายไม่ใช่สามบีบโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะอ่ะขั้นตอนแรกอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะหนึ่งร้อยกรัมเนาะแล้วก็ตามต่อด้วยผงฟูหนึ่งช้อนชานะคะร่อนส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะให้เข้ากันดีเนาะอ่าเนี่ยนะร่อนจนหมดเลยแล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของเหลวกันนะคะอ่ะของเหลวนะคะแม่โอ๋ก็จะนำอันนี้เป็นส่วนผสมแรกแม่โอ๋จะใส่เป็นไข่ไก่นะคะใช้อยู่สี่ฟองนะคะทั้งไข่ขาวไข่แดงใส่รวมกันไปเลยนะคะอ่ะใช้เบอร์หนึ่งเนาะอ่ะแล้วตามต่อด้วยอ่าน้ำตาลทรายนะคะแปดสิบกรัมนะคะใส่ลงไปเนาะแล้วตามต่อด้วยนมข้นจืดนะคะห้าสิบกรัมเนาะอ่ะแล้วมีเกลือป่นนะคะเกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะแล้วก็ตามต่อด้วยกลิ่นวานิลานะคะหนึ่งช้อนชานะคะอ่ะแล้วทีนี้เราจะเพิ่มนะอ่า เอส พี Powder สิบ กรัมตราวีว้าวนะคะ เอส พี Powder มีคุณสมบัตินะคะช่วยให้ขนมของเรานุ่มขึ้นมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะและยืดระยะเวลาในการรออบด้วยนะคะอ่าก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันนะคะตามนี้เลยนะคะ Facebook Fanpage นะคะ วีว้าว Thailand เนาะอ่ะโอเคพอเราใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วนะคะเราก็ใส่แป้งนะคะแล้วก็ผงฟูที่เราร่อนไว้นะคะตีรวมกันนะอ่ะตีรวมกันไปอย่างนี้นะคะแรกๆก็ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะอ่ะตีไปตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแป้งไม่ฟุ้งแล้วนะคะเราก็ตีด้วย speed เร็วเลยนะคะ speed สูงสุดนะคะสักสามนาทีเนาะอ่ะแล้วเราก็ยกโถออกมาปาดก้นนิดนึงนะเผื่อว่ามันจะมีเศษแป้งนอนก้นนะอ่ะมาปาดอย่างนี้แล้วนำไปตีต่อเหมือนเดิมนะคะจนส่วนผสมของเราขึ้นฟูดีนะคะตีด้วยความเร็วสูงอย่างนี้นะคะจนขึ้นฟูดีก่อนเลยนะคะอ่านี่นะตีอย่างนี้เลยนะคะอ่ะโอเคพอเราตีเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่อ่ะเราก็จะยกออกมาอ่ะยังไม่ยกสิเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ไอตัวน้ำมันนะคะอันนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะแม่โอ๋ใส่ลงไปห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ตีจนกว่าเขาเข้ากันดีนะนะแล้วทีนี้ก็ปิดเครื่องตีนะคะแล้วก็ยกขึ้นเนาะนี่ลักษณะเนื้อเขาจะได้ประมาณนี้นะคะนะโอเคเนื้อขนมของเราจะออกมานุ่มฟูดีนะอ่าก็มาก็ปาดอีกทีหนึ่งนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะนำไปหยอดกันเนาะ อ่ะวันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นถ้วยนะคะ เบอร์สามสองสองศูนย์นะคะใครจะใช้เป็นสามสองหนึ่งเก้าก็ได้นะคะ การบีบนะ อันนี้แม่โอ๋ใส่ในถุงบีบนะ แล้วก็บีบออกมานะ ใครจะใช้ช้อนตักก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะ ใส่ไปประมาณสามส่วนสี่ของถ้วยเนาะ อ่ะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่โอ๋จะใส่ให้เสร็จทั้งหมดเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้อยู่ประมาณสิบแปดถ้วยนะคะ อ่ะ แล้วพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเคาะนิดนึงนะคะ ในระหว่างที่เราบีบถ้วยนะ เราก็ไปวอร์มเตาอบไว้นะคะ วอร์มเตาอบก่อนนะคะ อ่ะ เตาอบต้องวอร์มก่อน เพื่อเวลาเราบีบขนมเสร็จเราจะได้มาอบนะคะ อ่ะ วอร์มไว้สิบนาทีนะ ไฟหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมไฟบนล่างนะคะ อ่ะ อบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ เตาอบแต่ละบ้านไฟไม่เท่ากันนะ ปรับเอาเองนะคะ อ่ะ ลองไล่ๆดูเนาะ อ่ะ และทีนี้แม่โอ๋ก็จะเนี่ย พออบเสร็จหน้าตาเขาออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะคว่ำออกจากถ้วยพิมพ์นะคะ แล้วเราจะพักให้เย็นนะ นี่นะ ก็คว่ำออกอย่างนี้นะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอขนมเราเย็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะ ขนมเราจะหน้าเขาจะไม่ยุบนะคะ อ่า เพราะว่าเราใช้ เอส พี powder เป็นตัวช่วยนะคะ อ่ะ พอเย็นเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็น filling ส้ม สีส้มนะคะ แม่โอ๋ก็ filling จะมาใช้ปาดหน้าต้องผสมน้ำร้อนนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาอ่าเหลวขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อความที่เราจะปาดง่ายขึ้นเนาะ นี่นะ ปาดให้ทั่วๆนะคะ ใครจะใช้เป็นพู่กันก็ได้นะคะ วันนี้แม่โอ๋ใช้ช้อนนะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ นี่ก็ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อ่า พอปาดนี่นะ ปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบีบครีมกันนะคะ ครีมวันนี้ก็แม่โอ๋ก็ใช้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะ อันนี้ มีสอนไว้คลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวลองไปดูว่าการตี อ่าบัตเตอร์ครีมนะคะ ตีง่ายนะ บีบง่ายด้วยนะคะ อันนี้ไม่ละลายนะคะ ก็การผสมสีก็จะเป็นสีชมพู สีเหลือง สีเขียวเนี่ย สีประมาณนี้ค่ะ เค้กโบราณนะคะ เขาจะได้ออกมาสวยๆนะคะ อ่า วันนี้หัวบีบที่ใช้นะ ก็มี หนึ่ง เอ็ม แล้วก็เป็นหัวบีบใบไม้นะคะ นี่ก็ใบไม้ก็ใช้สีเขียวเนาะ อ่ะ ก็ใส่ไปนะ ใส่ง่ายๆ อ่า นี่ก็นี่หนึ่งลายเสร็จไปละนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำลายที่สอง อันนี้ลายคลาสสิกนะ หัวบีบดอกไม้ตรงกลางก็แม่โอ๋ใช้ หนึ่ง เอ็ม นะคะ นี่นะ อ่า ก็บีบไปนะคะ บางคนจะบีบแนวตั้งก็ได้นะคะ และอันนี้เป็นหัวบีบใบไม้นะคะ อ่า ก็ใส่ แค่นี้นะคะ ง่ายๆ และอันนี้เป็นหัวบีบแบบว่ากลมธรรมดาเส้นเล็กนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ผสมสีเหลือง อ่า เป็นสีเหลืองเลมอนนะคะ มาผสมกับบัตเตอร์ครีมนะคะ อ่า ตรงสีชมพูก็ใช้เป็นสีชมพู อ่าบานเย็นนะคะ สีเขียวก็เป็นเขียวแก่นะคะ นี่ได้ลายที่สองแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายที่สามนะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะไปทำขายก็ลองคำนวณต้นทุนดูนะคะอ่าลายที่สามก็ไม่ยากนะ ก็ขีดเส้น หรือใครจะบีบเส้นก่อนแล้วค่อยมาบีบดอกก็ได้นะ ไม่ไม่ซีเรียสนะคะทำได้หมดนะคะ เอาที่ความชอบความถนัดเลยนะคะ ยิ่งลายแปลกๆใหม่ๆลูกค้าจะชอบเนาะอ่าก็บีบอย่างนี้นะคะ เนื้อเค้กจะนุ่มนะคะ เนียนเนาะหอมนะคะอ่ะโอเคก็นี่เสร็จลายที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะนะงั้นแม่โอ๋ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ